สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้มาเตรียมสอบ RT สำหรับน้องๆ ป.หนึ่ง กันนะคะ ไปที่การอ่านคำกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เยอะแยะ โอกาส เทศบาล ต่อเติม สวัสดี รางวัล เช้าค่ำ ไข่เจียว น้ำซุป สีเหลือง เหรียญทอง ง่วงเหงา ช่วยเหลือ ความคิด กลับบ้าน เครื่องหมาย รับทราบ ก๋วยเตี๋ยว วาดภาพ บริษัท และต่อไปเป็นการอ่านประโยคนะคะ พ่อขับรถไปจอดหน้าอำเภอ แป้งเล่นกระโดดเชือกอยู่ใต้ร่มไม้ หน่อยช่วยคุณครูเปิดหน้าต่าง นักเรียนวาดรูปส้มโอและมังคุด ลุงใช้กรรไกรตัดกระดาษ เปี๊ยกชอบเรียนวิชาภาษาไทย นุ่นฟังเพลงลูกทุ่งจากวิทยุ แม่ค้าขายขนมบัวลอยที่ตลาดทุกวัน ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย นกฝูงใหญ่เกาะบนต้นสน และต่อไปเป็นการอ่านบทความนะคะ วันนี้โรงเรียน จัดกิจกรรม ให้นักเรียน บำเพ็ญประโยชน์ ต่อชุมชน โดยช่วยกัน เก็บขยะ และทำความสะอาด บริเวณสถานที่ จัดงานประเพณี ของหมู่บ้าน มีการคัดแยกขยะ ที่เก็บได้ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ส่วนที่เหลือ นำไปกำจัด อย่างถูกวิธี นักเรียนคัดแยก กระดาษ ขวดแก้ว และภาชนะพลาสติก ออกจากขยะเปียก ส่วนใบไม้ใบหญ้าต่างๆ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก คุณครูชื่นชมนักเรียนทุกคน ที่ร่วมมือทำให้ชุมชนน่าอยู่ สำหรับการอ่านออกเสียงมีสามส่วนเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆ วันละหลายๆรอบก็จะทำให้เด็กๆอ่านคล่องนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ